สร้างผลงาน AI มาแล้วไม่รู้จะไปขายที่ไหน วันนี้ครูนิต้ามัดรวม 15 เว็บแหล่งขายงาน AI ค่ะ Etsy ขายงานศิลปะ AI ได้ทุกชนิด เวกเตอร์ สติกเกอร์ POD หรือ template ได้ค่ะ Redbubble มีผลงานศิลปะไปวางขายเป็น POD ได้ที่นี่ค่ะ Sasso เว็บนี้เป็นมิตรต่อผลงานศิลปะ AI สามารถไปลงขายเป็น POD ได้ค่ะ Society 6 ผลงานศิลปะ AI ภาพวาด งานอาร์ตขายดีมาก ๆ ในนี้ค่ะ Tree Public คล้ายกับ Etsy สามารถลงขายสินค้า digital product ได้หลากหลายค่ะ Adobe Stock ฮอตฮิตสุดในการส่งภาพที่สร้างจาก AI และวิดีโอที่สร้างจาก AI ลงขายค่ะ Dispatch เป็นอีกแหล่งของการขายงาน POD ค่ะ เป็นมิตรต่อผลงานและศิลปะ AI ด้วย Creative Fabrica เหมือนกับ Etsy เลยค่ะ ขายสติกเกอร์เวกเตอร์ได้ดีมาก ๆ ในนี้ Teacher Pay Teacher แหล่งขาย digital Product ประเภทใบงานแบบฝึกหัดหรือว่าหนังสือค่ะ Creative Marketplace ศิลปะ AI ที่เป็นงานอาร์ตงานตกแต่งบ้านไปขายได้ในนี้ค่ะ Y Stock เปิดรับการสร้างภาพด้วย AI แล้วไปลงขายในนี้ได้สบายๆค่ะ Amazon KDP แหล่งขายหนังสือหรือว่าแบบฝึกหัดสมุดภาพระบายสีขายได้ในนี้ค่ะ Artsy ผลงานศิลปะ AI ของแต่งบ้านงานอาร์ตอาร์ตขายได้ที่นี่ค่ะ Upwork เป็นเว็บไซต์ประเภทฟรีแลนซ์แต่สามารถลงขายสินค้า digital product ได้ด้วยค่ะ Teespring เน้น POD เสื้อยืดลายเสื้อยืดสวยๆ ไปขายได้ในนี้ค่ะ Mili Canvas แอปคล้ายๆ Canva แต่เราไปขายดิจิตอลหรือว่าพวกเวกเตอร์ในนี้ได้ค่ะ มีแหล่งขายแล้วไปใช้ AI สร้างรายได้กันค่ะ คอนเทนต์ดีแชร์เก็บไว้ได้เลยค่ะ